จะมั่นใจได้ยังไงว่าผ้าไหมที่เรามีเนี่ยเป็นไหมแท้หรือเปล่านะคะ จริงๆ ถ้าเป็นผ้าไหมที่เราเองเนี่ยมีอยู่แล้ววิธีการง่าย ๆเลย จุดไฟเผา เวลาเผาออกมาแล้วเนี่ยถ้าเป็นเส้นไหมแท้นะคะ จุดที่โดนไฟเนี่ยเวลาเราเอามือขยี้เนี่ยมันจะเป็นผงๆหายไปเลย ส่วนถ้าเป็นไหมเทียมหรือมีส่วนผสมของเส้นใยสังเคราะห์ซึ่งไม่ใช่ไหมแท้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีความยืดๆเป็นพลาสติกเป็นก้อนๆเหมือนเราจุดไฟเผาพลาสติกแบบนั้นเลยอะค่ะ อันนี้สำหรับเสื้อผ้าที่พี่ๆมีเนาะสามารถ test ได้ แต่เอาจริงๆ คนรักผ้าไหมใครจะมาเผาถูกต้องไหมคะ ผ้าไหมจะดูยังไงว่าเป็นไหมแท้ จริงๆ ไหมเนี่ยมองไม่ยาก แต่ว่าปัจจุบันนี้การทอมันมีความหลากหลายพี่ๆค่ะ แนะนำเป็นการเลือกจากแหล่งที่ไว้ใจได้ หรือเป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ เพราะว่าจะมีการสั่งทอ ซึ่งการสั่งทอมันก็จะต้องเน้นเป็นคุณภาพ ตั้งแต่ความเป็นไหมแท้ ความอวบอิ่ม สีสันต่างๆ ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีความฟูความนุ่มสวยนะคะ แล้วก็มีความแบบมองแล้วมันมีเสน่ห์ จะไม่ได้เหมือนเส้นใยที่เป็นพลาสติกที่อาจจะมีความเงา แต่ก็ได้แค่ความเงาอะเราไม่ได้ตกหลุมรักเขาเลยนะคะ ครั้งหน้านะคะ ตักจะมีคำแนะนำอะไร หรือว่าพี่ๆอยากจะให้ตักตอบคำถามเรื่องไหนเนี่ยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับงานทอมือเส้นไหมหรืองานฝีมืออะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ฝากกดถูกใจเพจ Wandee Luxury Style เอาไว้ด้วยนะคะ